บ้า
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
นั่นไง อย่าดีกว่าไอ้น้อง
Nope.
รวมตัว
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
ไม่พายุหิมะ
An enemy has been defeated.
แม
An enemy has been defeated.
่
อยู่ พายุน้ำแข็งและหิมะ
You have defeated an enemy.
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
รู้สึกเย็นดีจัง
Nope.
พายุหิมะ
เรียก Dark Slayer
You have defeated an enemy.
ให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า พายุน้ำแข็งและหิมะ
ไม่ขนามือพี่เลย
Ultimate.
<laughs> อย่าดีกว่าไอ้น้อง ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว บ้า
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
An ally has been defeated.
Nope.
Double kill.
Nope.
บ้า
Justice will always prevail.
Bloodbath. Bloodbath.
อืม ใจเย็น
พายุหิมะ
รวมตัว
อืม ใจเย็น
Nope.
Enemy double kill. An enemy has been defeated. Double kill.
อย่าดีกว่าไอ้น้อง ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
Bloodbath.
น้ำแข็งและหิมะปกปักพวกเจ้าทุกคน
Shut down.
บ้า แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
skill ultimate พร้อมแล้ว ได้เลย
ไม่ได้แดกผมหรอก
รวมตัว
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง
รวมตัวเตรียมบวก
เสียงอะไร
หิมะ
นั่นไง
จะพายุน้ำแข็งและหิมะ
อ้าวเฮ้ย
Shut down.
พี่ไม่ได้แพ้
You have defeated an enemy.
แต่พี่ ออมให้ <laughs> บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
Your team has destroyed a tower.
อืม ใจเย็น
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก ขยี้ ขยี้
รวมตัวเตรียมบวก
เราจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่ออยู่ด้วยกัน
อืม ใจเย็น
Ultimate. Double kill.
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
You have defeated an enemy.
Nice assist. Nice assisting.
Dominating. Double kill. Victory.
โอ้ มันช้าซะเหลือเกิน ทำไมกูวิ่งไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ไม่ ไม่ ไม่ อย่าเข้ามานะพี่บ้า ฟิกเกอร์ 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 กูรอด